สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่103กันแล้วนะคะพี่ๆคะเช่นเคยวันนี้แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะคะพี่ๆคะยังไงฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์นะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่ค่ะ วันนี้แม่บ้านมีพระให้พี่รับชมกันเช่นเคยนะคะพี่ค่ะเรามาดูองค์แรกกันนะคะพี่องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นรูปสิงห์แบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังสิงห์นะพี่นะนี่นะคะพี่ อ้าวนี่ค่ะเป็นลักษณะอย่างนี้เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังสิงห์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา นี่เป็นด้านหลังเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้า ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ 084-9158065 นะพี่แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้า อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นลักษณะสมเด็จเก่านะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่เป็นเนื้อสมเด็จนะพี่นะ เป็นเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่ดูด้านหลังนะนี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ เนื้อด้านหลังของสมเด็จเก่านะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ด้านขอบเนาะพี่เนาะอันนี้ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้สีสันตามแม่บ้านส่องเลยนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขานี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเนื้อสมเด็จปกโพนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะของสมเด็จปกโพนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ๆนี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะพี่ๆค่ะนี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะรบกวนโทรหรือทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆนี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ขาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะคะพี่ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่อันนี้เป็น พระกรุนะพี่นะเป็นพระกุมีแร่ดอกมะขามโรยนะพี่นะไม่ทราบที่นะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะแม่บ้านให้ดูนะพี่นะ มีแร่ดอกมะขามโรยเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นพระกุนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพระกุไม่ทราบที่นะพี่นะเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะ มีแร่ดอกมะขามโรยนะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะพระกุเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะมีแร่ดอกมะขามโรยนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ดูไม่ทันหันไวยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ ค่ะ 084-9158065 นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ค่ะองค์นี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นประมาณนี้นะพี่นะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่นะ องค์นี้มีปิดทองด้านหน้าแบบนี้นะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นลักษณะพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่ขาเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่ๆขาอันนี้เป็นพระปิดตาหลังแบบเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ เป็นเก่าๆกันมีปิดทองแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะสนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 0849158065 นะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาองค์นี้เป็นพระปิดตาหลังยันนะพี่นะด้านหลังเป็นยันเมื่อกี้นะพี่ที่แม่บ้านพลิกให้ดูเป็นองค์เล็กเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา องค์ออกสีดำๆนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาหลังยันนะพี่นะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่มียันเป็นแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตานะพี่นะหลังยันนะพี่ นี่นะคะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ หาแม่บ้านได้นะคะพี่ 0849158065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระผงหลวงพ่อโตนะพี่พระผงเคลือบหลวงพ่อโตนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่มีลงรักด้วยนะพี่นะ เป็นพระผงเคลือบหลวงพ่อโตนะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีลงรักนี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ชัดนะพี่นะชัดนะคะพี่สีสันตามส่องเลยค่ะองค์นี้เป็นพระผงเคลือบนะพี่นะลงรักเก่าๆเลยนะพี่แบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นพระผงเคลือบหลวงพ่อโตนะพี่มีลงรักไว้แบบนี้นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะใต้ฐานเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะพี่นะ รายการถัดมานะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ เลี่ยมเปิดหน้าปิดหลังเป็นพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเป็นพระเนื้อชินไม่ทราบที่นะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นเลี่ยมเก่าๆไว้แบบนี้นะพี่เป็นเลี่ยมเปิดหน้านะคะพี่ขา องค์นี้เป็นพระเนื้อชินนะคะพี่ นี่นะพี่นะเป็นเลี่ยมเปิดหน้าไว้นะพี่ดูเลี่ยมนะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเลี่ยมเก่าไว้แบบนี้นะพี่เป็นเลี่ยมเปิดด้านหน้าพี่ด้านหลังปิดนะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นี่เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ เนื้อด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อชินเก่านะพี่นะ เลี่ยมเก่าไว้นะพี่ เป็นเลี่ยมเปิดหน้าปิดด้านหลังนะพี่นะ นี่ค่ะเก่าๆกันแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ อันนี้เป็นพระผงหลวงปู่หลิวนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นพระผงหลวงปู่หลิวนะพี่นะ ปี36นะคะ องค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่ มีชื่อหลวงปู่หลิวแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงหลวงปู่หลิวนะพี่นะ เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ ด้านหลังเป็นรูปเต่าเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ2536นะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระผงหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขาปี36นะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะ ใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะพี่ เป็นเต่าแช่น้ำมันนะคะพี่ขา เป็นเต่าแช่น้ำมันหลวงปู่หลิวมาในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเต่านะพี่นะ องค์นี้เป็นเต่าแช่น้ำมันนะพี่นะ หลวงปู่หลิวนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ เป็นลักษณะเต่าหลวงปู่หลิวแช่น้ำมันนะพี่นะ เต่าแช่น้ำมันหลวงปู่หลิวเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเต่านะพี่จ๋าค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบพี่สนใจแล้วก็โทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 0849158065 ติดต่อกันเข้ามาได้จ้า มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆขา อันนี้เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นเต่าแช่น้ำมันนะพี่ อันนี้เป็นเต่าแช่น้ำมันหลวงปู่หลิวนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นลักษณะด้านหลังเนาะพี่เนาะ อยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมสีทองทองแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะ เป็นเลี่ยมเต่าหลวงปู่หลิวแช่น้ำมันนะพี่นะ อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อครื้นนะคะพี่ วัดสังโฆนะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ นี่ค่ะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อครื้นนะคะพี่ขา หลวงพ่อครื้นนะคะ พี่วัดสังโฆนะคะ องค์นี้ค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อครื้นวัดสังโฆนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นเนื้อสมเด็จแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ แล้วข้างหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงพ่อครื้นวัดสังโฆนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมานะคะพี่ๆค่ะแม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่0849158065ยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ นี่นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะคะ แม่บ้านไม้พี่ได้รับชมกัน2องค์นะคะวันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ๆขา องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์แรกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขา เดี๋ยวแม่บ้านให้ชมอีกองค์นะพี่นะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกองค์นะคะพี่ๆมี2องค์นะคะพี่วันนี้แม่บ้านมีมาให้พี่รับชมกัน2องค์นะคะพี่ นี่นะคะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่2นะคะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขา นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะ ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่2นะคะพี่ๆค่ะ ประมาณนี้นะพี่นะยังไงติดต่อแม่บ้านเข้ามาได้นะพี่นะขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่หลวงพ่อทวีศักดิ์นะคะพี่ นี่นะคะเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทวีศักดิ์นะพี่นะ นี่นะคะมีชื่อหลวงพ่อทวีศักดิ์แบบนี้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทวีศักดิ์นะคะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะล็อกเก็ตนะพี่นะหลวงพ่อทวีศักดิ์นะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่องค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อทวีศักดิ์นะพี่นะประมาณนี้นะคะพี่อ้าวรายการถัดมาองค์นี้เป็น ล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนนะพี่นะองค์นี้เล็กๆนะคะพี่องค์นี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะพี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ องค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นปู่แหวนนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ขาเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่แหวนเนาะพี่เนาะนี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่นี่นะคะ รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะพี่นะ นี่ค่ะ นี่นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ๆ ยังไงพี่ๆที่สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 0849158065 นะพี่ๆยังคงเป็นเบอร์เดียวเบอร์เดิมจ้าแม่บ้านนะคะพี่ขาแม่บ้านนะคะ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่เป็นเนื้อผงคุกลักเล็กๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขา เอารายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นรูปหล่อพระศรีวลีนะพี่นะ นี่นะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะรูปหล่อพระศรีวลีนะพี่นะ นี่นะพี่ขานี่เป็นรูปหล่อพระศรีวลีนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะ รูปหล่อพระศรีวลีนะพี่นะพลิกไม่ทันหันไวยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 0849158065 นะคะ ยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะพี่นะ อ้าวองค์นี้เป็นรูปหล่อพระศรีวลีนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่นี่นะคะ รายการนี้เป็นเขี้ยวนะคะพี่เสือเขี้ยวแกะนะคะพี่ขาเลี่ยมเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่เล็กๆนะพี่นะไม่ใหญ่มากนะคะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นเขี้ยวเสือแกะนะพี่นะ เสือเขี้ยวแกะนะพี่เขี้ยวแกะรูปเสือนะคะองค์นี้นะคะพี่ นี่นะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่ขา ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะพี่นะยังไงพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ ไม่ชัดเลยนะคะพี่ขาอยู่ในเลี่ยมคือเลี่ยมเก่ามากเลยค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็น เสือ เขี้ยวแกะนะคะพี่ขานี่นะคะ แม่บ้านก็ พูดจะผิดจะถูกค่ะพี่ๆยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่ขา นี่นะคะองค์นี้เป็นเสือเขี้ยวแกะนะพี่นะเก่าๆมาในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นพระสังฆจายหล่อโบราณนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะเหมือนเป็นยันแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่หนักนะคะหนักอยู่นะคะองค์นี้องค์ใหญ่อยู่ค่ะดูเนื้อกันนะพี่นะ เป็นเนื้อเก่าๆกันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนี่นะคะองค์นี้เป็นพระสังฆจายนะพี่นะ เป็นพระสังฆจายหล่อโบราณนะพี่นะดูเนื้อค่ะเนื้อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่เป็นลักษณะด้านหลังที่มียันนะพี่นะ นี่นะคะเป็นเนื้อด้านหลังที่เป็นยันเนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระสังฆจายหล่อโบราณนะพี่นะ องค์ใหญ่อยู่นะคะพี่ขาองค์ใหญ่นะคะพี่องค์นี้องค์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ ใหญ่อยู่นะพี่นะนี่ค่ะ เต็มฝ่ามือเลยนะพี่นะเต็มแบบนี้เลยนะคะอ้าวรายการถัดมานะพี่นี่ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพระครูรัตนวิมลนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นเหรียญสีออก เงินเงินออกเหลืองเหลืองเงินเงินเก่าๆนะพี่นะ เป็นเหรียญพระครูรัตนวิมลนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะเหรียญแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ สีสันเหมือนส่องเลยนะพี่นะ นี่นะคะนี่เป็นด้านหลังนะพี่ ด้านหลังของเหรียญพระครูรัตนวิมลนะคะพี่ขา เป็นยันมีลักษณะแบบนี้นะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้า ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะพี่นะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ รายการถัดมานะพี่นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญเหมือนกันนะพี่เหรียญในเลี่ยมนะคะพี่เหรียญหลวงปู่คำคณิงนะคะพี่ปี27นะคะพี่ขา นี่นะคะมีชื่อหลวงปู่คำคณิงเป็นเหรียญกลมนะพี่นะ ออกสีดำๆมาในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงนะพี่นะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะเป็นปี27นะคะพี่ หลวงปู่คำคณิงปี27นะพี่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ขา อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงเนาะพี่เนาะนี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ เลี่ยมเก่าไว้นะคะพี่นี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยค่ะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมเลี่ยมเก่าไว้นะพี่ นี่นะคะกรอบลานมีรอยลานรอยอันนี้เต็มเลยนะพี่นะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะด้านหลังนะพี่มียันแล้วก็มีชื่อหลวงปู่ทิมแบบนี้นะพี่ นี่นะคะพี่ขา เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมเก่าไว้กรอบนี่ลานแล้วนะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะขุนแผนหลวงปู่ทิมเนาะพี่เนาะนี่ค่ะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะยังไงพี่ที่สนใจทักเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะพี่นะองค์นี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ เอารายการถัดมาเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะรูปหล่อโบราณนะพี่นะ หลวงพ่อแดงนะคะพี่องค์นี้หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่คะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะพี่เป็นลักษณะหล่อโบราณนะคะพี่องค์นี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่คะ นี่ค่ะพี่ เป็นลักษณะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่นะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะพี่ ใต้ฐานเนาะพี่เนาะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะรูปหล่อหลวงพ่อแดงนะพี่เป็นลักษณะหล่อโบราณหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะคะพี่ อ้าวรายการถัดมานะพี่นะ รายการนี้เป็นพระผงวัดพลับนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สีเข้มกว่านี้นะคะพี่ๆขาสีเข้มกว่านี้นะคะ องค์นี้เป็นพระผงวัดพลับนะพี่โดนแสงไฟสีไม่เหมือนของจริงนะพี่นะ ของจริงนี่สีเข้มกว่านะพี่นะ อันนี้สีโดนแสงไฟนะพี่นี่นะคะ เป็นพระผงวัดพลับเก่าๆมันๆแบบนี้เลยพี่ค่ะ นี่พี่เป็นลักษณะพระผงวัดพลับนะพี่นะ พี่ที่สนใจโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ 084-9158065 นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระผงวัดพลับนะคะพี่ขา เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะพี่นะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยค่ะ นี่เป็นลักษณะพระผงวัดพลับนะพี่นะ นี่นะพี่นะสีสันเข้มกว่านี้นะพี่ออกเหลืองนมข้นกว่านี้นะคะเพราะว่าอันนี้โดนแสงไฟนะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นตะกรุดเก่าลงรักถักเชือกนะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่ลงรักไว้แบบนี้เลยนะคะ ตะกรุดเก่าลงรักถักเชือกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเป็นตะกรุดเก่าๆเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ นี่นะพี่นะ ลงรักถักเชือกนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะอันนี้ใหญ่นะพี่นะ ราวๆ3 นิ้วนะพี่นะตะกรุดอันนี้นะคะพี่ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะมีจานนะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะมีจานนะพี่นะ นี่ค่ะตรงนี้มีจานนะพี่นะ มีหรือเปล่าเนาะตรงนี้แม่บ้านดูให้แป๊บหนึ่งนะพี่นะ ตรงนี้ไม่มีจานนะพี่นะ มีเป็นตรงนี้นะคะพี่ตรงจานด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะจานเนาะพี่เนาะ วันนี้ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าใช่ชอบแล้วก็ สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ พี่ที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะ วันนี้ฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ เน้นย้ำว่าวันนี้แม่บ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางกันแล้วนะพี่ขาเดี๋ยวยังไงสนใจองค์ไหนนะพี่โทรเข้ามาเลยค่ะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้ให้เดี๋ยวแม่บ้านไปส่งให้นะพี่นะเดี๋ยวจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยค่ะพี่ขานี่นะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องนะคะพี่ขารูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขอไว้พี่ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงแม่บ้านขอจบคลิป EP ที่103ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ